ต้มน้ำต้มกา ลมนี่เด็ด ลมมีบันบัน ลมสอดออกมาทาง เต้นขวด ขวดเป๊ปซี่กันนี่ ของแท้นี่ แท้ก็บ่ไหว เห็นบ่แดงจะเป็นจังไดบ่เป็นไปงวย มันบ่ดีด ต้องเอามันดีดๆ ให้มันดีดโด่งๆเลย ร่างกายบ่มีเรี่ยวแรง คันคันบ่กินกาแฟร่างกายบ่มีเรี่ยวแรงนะ มันบ่ดีดเลย ต้องเอาแบบดีๆเลย ร่างกายมีเรี่ยวแรง ลม สามโมงแล้วสองโมงสองโมงครึ่ง อันนี้สองโมงครึ่งนี่ ลม มันก็แดดอยู่นี่นึงมื้อนี้แดดอยู่มื้อนี้ เริ่มแดดออกมาแล้วดิ มันสิแดด แดดมันสิแดด มันแดดส่องออกมา กินแล้วก็ไปหานอน เบิ่งหนังเอา ฟังข่าวเบิ่งข่าวนั่นแหละ ข่าวตึกถล่ม เก็บซากยังบ่เบิดอยู่ เพราะว่าเป็นเดือนมาแล้วสิเก็บแล้ว เก็บซากกัน ปูน เศษเหล็กเอออะหยะอยู่ ย่างเข้าไปว่ามันสวกตายของ เศษเหล็กเป็นตาย้านคือเออ ปูน ปูนแน่เลย เศษเหล็กเป็นตาย้านคือ สารเรียงกันลาบสาบอยู่ บางอันก็ขาดออกบางอันก็บ่ขาดออก จึงจะได้เอา เครื่องตัดมันมาตัดเอา เศษเหล็กเออ คนมันสิเหลือตาย ผู้ผู้อีกผู้ยังยังเห็นพวกกัน ศพเละอยู่ มีแต่ศพอันอยู่ข้างนอกอยู่ พวกศพมันยังบ่เห็นอยู่ พวกอันนั้นนั่น ใส่ออกใส่อันนี้มันยังบ่มีอยู่ เอาไฟมันก็บ่ลุก หม้อนั่นเดือดแท้ เพราะว่านั่นเดือด หมอกำลังฟดอยู่ หมอกำลังฟด เสียงหมาเห่าอยู่เสียงห้อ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 ง ลุงแก๊สบ่ มายังมาเห่า วันก็เห่าอยู่ไปเติมแก๊สวัน แก๊สเบิด หมาเห่าคงเฮ้ยเป็นตาย้านนี่เอง เห็นหมาอยู่โรงแก๊สตัวบักใหญ่เนี่ย เป็นตาย้านคือหยังย้านมันสวบหมามันเห่ามันดุมันสวบนะโรงแก๊ส น่ากลัวคือหยังรู้